กูกำลังมวนๆเลย จะต้องเปิดสองโคมอะกูว่า อันนี้คือไลฟ์เลยเหรอ
เปิดสังคมเลย
นี่คือกูไลฟ์แล้วเหรอคือกูเป็น ก็อันนี้ไงโคมสองอัน
อ๋อว่า setting stream แบบนั้น
เสร็จแล้วก็เสร็จปกติไม่เคยเซตไปแล้วแต่ไม่เคยไลฟ์
อ๋อ
มัวแต่เซตลืมเอ้ย
Reloading.
สวยจ้าสวยจ้า
Here.
อยู่เอหรือบี
มีตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
หมดละ
หน้ากูได้ยินเสียง
ใช่มันยิงเพื่อนตรงกลาง
Spike planted.
อันนี้ไง ยิงเลยยิงละ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อันนี้คือดังแล้วใช่ ไหม
Look your enemy in the eye.
อะไรคือดังวะ
Helps with accuracy.
นี่ไง stream นี่คือดังใช่ไหมกูดังแล้วใช่ไหม ตัวนึงเปิด YouTube
อืม
ตีเมื่อกากาเขายัง stream อยู่ไหมวะ
เอาเขายัง stream อยู่มั้งกูก็ไม่รู้อ่ะ มึงพาดพิงเรื่องอื่นมึงกะไม่ให้กูเกิดเลยเหรอ
เอาปะ
ไลฟ์แรกก็โดนเลยทัวร์ลง
ตัวลงแล้ว
เออไลฟ์ปุ๊บดังปั๊บ
เมาส์กูเออแล้วขี้ขวามันทำไมมันได้สองทีวะเหี้ย
เหมือนเจ้าของอะเอ้ยเหมือนเจ้าของ
แถมแถม
No peeking.
คนอื่นเขามีนู่นเขามีนี่กูไม่มีเลยกูกดเลย อยากอัดไฮไลท์เฉยๆ เออหลังยิงกูหลังยิงกู เออดิไปทำอย่างอื่นต่อ
Target down.
มันแฟงนะ
Here.
S
มีตัวหนึง
6
One enemy remaining.
4
โอ้ยนี่เลยเนี่ย
6 H
Revealing area. Reloading.
Aw, thought you'd try harder.
เอ้ยมีนั่งกงโจ้องโจ้ด้วยนะเหี้ย
Reloading.
Wind, show me where to go.
ปืนน้ำปืนน้
เฮ้ยมันไลฟ์อย่างวะก็ไลฟ์แล้วนี่
ถามคนในไลฟ์ดูดิ
ไม่มีมีศูนย์วิว
<laughs>
ถามใครไอ้เหี้ยเจ้าที่เหรอ ไอ้สัส
A gift.
กูยังหาไลฟ์ตัวเองไม่เจอเนี่ยไอ้เหี้ยคุณจะหาเจอไหมเนี่ย ว่าเป็นไลฟ์สดปะเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันเล่นก่อน
You want to play?
Get out of my way!
Let's play.
อยากเล่นอยากเล่น
อุ้ย
No peeking.
ให้แม่นให้แม่น
Here.
เออน่าจะไลน์แล้วล่ะกูแหลกละ
<laughs> ต้องปรับด้วยเหรอ
เอาล้ม
เฮ้ยไม่โดนเหรอเออกูก็ยิงโอ้โหโอ้โหให้กูแม่นดิ
ตรงไหนตรงไหน
มิดมิด มิดสองตัวเลย
Enemy spotted.
นี่เอาอีกเอาอีก
Reveal.
One enemy remaining.
โอ้โห
โอ้ย skin ดีนี่ป้อนทำไมเก็บไว้คนเดียวล่ะ
อยากเล่นเหรอ
เออ
My ult is
อยากเล่นเสมอล่ะเพื่อน
The fight demands it.
เอาไปดิเอาไปดิ
Could I have a drop?
ไหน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 
Thank you.
แบบกูรู้แล้วเพื่อนกูถามเพื่อนกูแล้วว่าถ้าไลฟ์อยากดังไวๆต้องทำยังไงมึงต้องทำคลิปจัด skin tier list ปืน ดังแน่
TikTok กันเหรอ
เออดังแน่ทำ skin แบบอะไรนะทำคลิปจัด skin นะ ถ้ามึงแบบเอาคุรุนามีไว้สี่อย่างเงี้ยมึงโดนแน่รถทัวร์เลยมาจอดบึ้มบึ้ม
Revealing area.
เขาเห็นส่วนตัวต้องใต้คลิปกัน
อ๋อกูไม่มีหรอกความเห็นส่วนตัวกูเหมารวมทุกคนชอบเหมือนกู อุ้ย
โอ้โหมันอัดตัว
โอ้มันอัดหัวว่ะ
<laughs>
เออ search เป็นชื่อแล้วกัน เมกชื่อก็ยากยาก G O E
Drop in a smoke.
มึงคิดดูกูยังหาช่องตัวเองไม่เจออ่ะนัด แล้วใครจะหาช่องกูเจอกูยังหาช่องตัวเองไม่เจอเลย
Last player standing.
อ้าวลุกอย่างงี้ก็ซวยดิกระโดดโอ้โห
Last player standing.
เดี๋ยวละ
ตั้งชื่อช่องว่าอะไร
กูตั้งชื่อว่า nANa เลย
Scanning ahead.
มึงคิดดูกูยังหาช่องตัวเองไม่เจอ ไอ้ควยภาพแตกจัดเดี๋ยวต้องไปปรับหน่อยละ กูยังหาช่องตัวเองไม่เจอเลย
ดูพวกบ้าคลั่งโอ้โหโอ้โห หลัง <laughs>
ตั้งชื่อว่า nANa เลย ภาพแตกจัดต้องไปปรับหน่อยละ
Last round before the switch.
เดี๋ยวค่อยไปปรับความชัดมันรอบหลังแล้วกันไลฟ์แรกแตกไปก่อน นี่นะไลฟ์แบบอันนี้นะแบบแตกๆนะเฟรมกูเหลือ130อ่ะ <laughs> เอาไว้เอาเท่าที่ไหวเว้ย ไม่มีนะครับ
นัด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 ปืนนัด
Need a drop.
นัดในปืนนัดปืนสวยปืนสวย
คุย
<laughs>
คุยเหรอ
ไปกินน้ำ
วะ
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนดีเวตแชมเปี้ยนดีเวต
เออ 20 20 20 21มีลาย20ยังไม่มีลาย
Watch this.
โอ้ มันออกกันมีไหมเนี่ย
โอ้โห หน้าห้องสองตัว
กูเคลียร์หลังมันอยู่หลังกูแตก นี่ไงกูว่าแล้วหลังกูต้องแตกแน่
Spike down A.
เออ
Last player standing.
เอ๊ะทำไมเมื่อกี้กูเช็คกันมันไม่เห็นวะ
ห่วย
เอาหมดเลยป้อนเอาหมดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งคนที่เข้ามาดูใหม่ใครเอ่ย โอ้นี่ครับ
โอ้ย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 
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ คลิปไฮไลท์
เอื้อ
ไฮไลท์บอกป้อน
เทียกับเทละกับเทละ
Switching sides.
เกือบได้แค่เกือบเพื่อนได้แค่เกือบ
Deep breaths, everyone. Your hearts are pounding.
อย่ากูไปตัดเลยกูไปตัดลงเลย TikTok ไฮไลท์เพื่อนขโมยมา เป็นอันนี้ไงแบบตากล้องไงมึงเคยเห็นไหมแบบพระเอกโชว์ที่ตากล้องมันจะวิ่งตามถ่าย รีบตายไปถ่ายเพื่อนเว้ย
Teleport's ready.
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้แหละมันตรงนี้มวน ตรงนี้มวนจริงโบเนาะเอากลับมาเนี่ยกัน
That's not ready.
วิ่งไปถึงนู่นเลยอย่าวิ่งไปถึงนู่นเลย
เออเดี๋ยวกูไปด้วย โอ้ยอื้อหือโดดไม่ทันเนี่ยเอาตอนอ่ะ
น่าจะเอวะ
อุ้ยเฮียไม่โดน ไว้ก่อนเถอะ
โอ้โหเหี้ย
ไอ้ยานี้มันยิงได้ไงวะ โอ้ไม่โดน
ดูมันปาดกันเลย
ห้าตัว
นี่นี่โลควันไป
ลม
โอ้โห
Spike planted.
ถ้าไปกดแล้วมันมีวาววาววาวเลยวะ
One enemy remaining.
อาหารละ
Three.
มันหาใครอ่ะ
โอ้โห
ร้อนอยู่ร้อนอยู่
อ๋อ
เอ้ยตายไหนวะเนี่ยอ้ออ้อเอ้ย เห็นกูล่าสุดอยู่สกรีนไง
อ๋อไอ้ไอ้พวกแบบความชัดนี่เราปรับได้ใช่ป่ะนัดว่าจะเอา bitrate เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ได้ได้ได้
Friends of ours are not too friendly.
มันอยู่ที่เบเดตใช่
อืม โอ้ปัญญาอ่องจากไอ้เหี้ยโอเคหายละ กูเห็นใน stream แม่งขึ้น30 เฟรมไอ้สัตว์กูเกือบด่า
Multiple enemies B.
มิดว่ะ
Have one of these. Reloading.
ใส่ไว้ที่ไว้ได้ที่ประกาศไว้ที่
That's not ready.
เก่งมากเก่งมาก
Teleport's ready.
เฮ้ยแปลกแปลกแปลก
One enemy remaining.
นี่โดนกูเดะโดนกูเดะวิ่งเงียกูเหรอ
ตัวเหี้ยนี่อยู่ไหนวะ
Spike planted.
ฮะไอ้นั่นนะ
โอ้ ไปไงวะน่ะไอ้เหี้ย เอื้อ
ปืนอะไรปืนอะไรปืนอะไร
หก
มาแตวมาแตว
โอ้โห
ด่วนเลยเมื่อกี้มันลั่นก่อนกูก็ตายแค่นั้นเอง100เหมือนกันไอ้เหี้ยลืมซื้อเกาะ
Team Ace.
มันไม่ได้เก็บมานี่หว่า
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บยังเป็นก๊อกอยู่เลย
มันกลัวมันกลัว
Level heads until we're home, yes?
มันย่าน
Good.
ตอนนี้จบทางไปแล้วไอ้เฮีย
ใช่ไหม
อ๋อนอก
โอ้ เที่ยวผับในเกมไม่พอไงเที่ยวผับในชีวิตจริงด้วย อุ้ย ปิ้วปิ้ว โคตรซิ่งอ่ะ โอเคล่วง มันต้องขึ้นขั้นไหนวะถึงจะไม่โดนยิงหัว นี่เหรอ
อืมไม่ขั้นนี้แหละขั้นนี้แหละ
โอเค
ไม่ขั้นล่างมันโผล่แต่หัว
โอ้
Deploying drone.
สองตัวสองตัวเลย
Enemy tag.
น่าจะกลัวแล้วน่าจะกลัวแล้ว
I'm too far.
30 seconds left.
ยังกลับมาไง จะได้เอารอ
Spike planted.
สองตัวอยู่นี่กับนั่นอันนี้
แปลง
One enemy remaining.
โอ้โห
โอ้ เอา เอาแม่งเอากูแม่งเลย
เดินดิ
Teleport ready.
เออเว้ย
<laughs> พอกระโดดใส่ <laughs> ไม่ยกเลิกได้อีก
<laughs> กูเห็นละในมินิแบบ
No fireworks today, I'm afraid.
Love it when they make it easy for us.
แล้วยิงอย่างใกล้เลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ Streamlabs มัน live TikTok ด้วยนี่หว่า
ได้หมดเลยก็บอก
เออกูชิมอย่ากูไปชิม
มันเสถียรกว่า มันจะไม่หน่วงไม่หน่วงเหมือน TikTok อะ
เออ แต่อันนี้คือแบบตัวกูยังแบบ11วิอยู่เลยนะอยู่ใน11วิที่แล้ว delay นานจัง
มึงตั้งไว้แล้ว
ไม่รู้ไม่ได้ตั้งอะไรเลยหรือตอนนั้นตั้งวะ จำไม่ได้ใช้ที่มันมีอันนี้เลยเคยตั้งไว้
Spike down A.
โอ้ยังไม่ไปอีกเหรอวะ บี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 
ระเบิดร่วงอยู่เนี่ย
โอ้ เออเดินเดินเดินไปหลังครับ
โว้ย
Last player standing.
โอ้โห
นี่มันก็ปาดหัวไงโป๊ะโป๊ะโป๊ะจบ
Much as this world hurt me, it's mine.
My ult is ready. Reloading.
I will kill to defend it.
ไปจบนี่เป็นลองนั่งเชื่อม TikTok ดีกว่า
ผมนี่ไปนอนดีกว่า
เฮ้ยพูดเคี้ยอะไรพูดเคี้ยอะไร
เออชดเชยให้พรุ่งนี้เช้านะจ้าจ้า
พรุ่งนี้เช้าอะไรป้อนพรุ่งนี้เช้ากี่โมง
Who will I spot first?
6 โมงเช้า
4 โมง4 โมง
โอ้ 10 โมงไม่ได้เช้าป้อน เด็กๆสอนให้กูรู้แล้วว่า10 โมงไม่ได้ว่าเช้าเหี้ยเช้าเด็กคือ7 โมง ข้างล่างเหรอ มันโดดข้างบน
Many enemies.
Here.
เออ
There they are.
จริง
Spotted A.
เอาไอ้เหี้ยนั่นตายแทน
I never left.
เออไง
Feeling sight.
เว้ย
40ไม่40
Last player standing.
แปลก
เอาหมด
ๆหมดเหี้ยมันวิ่งลูดกูไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
หนึ่ง
Spike planted.
โอ้ไม่โดน
<laughs> กูโหดสลิงยิงอ่ะ
All right, lucky shot.
ไอ้ควยวิ่งไม่หยุดเลยตัดโคมเนี่ย เท่าเดียว ไปที่ว่าแต่ กับไว้ตีไม่ได้
ไหนวะวัดตรงไหนมันจะคมขนาดไหนไอ้เหี้ย
อันนี้แล้วกัน ง่าย
You want to play? Let's play.
มาอุ้ยมันสโมกอีกแล้วโอ้ ไม่รู้เรื่องเลย
ๆมันสโมกมีแล้วนะ
That's a good spot.
ก็บีบีบีไอ้เสียงเอเสียงเอ จริงๆกันเดือดจังวะ
ไปสามตัวไอ้เหี้ยยิงกู
Spike down A. Last player standing.
ฝาก ฝากมี
Spike planted.
One enemy remaining.
โอ้ไปข้างนอกเลย
ตัวนี้ออกมา
ยินแอลอยู่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
Okay, which gun to pick this time?
แต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบส่งใจให้นิดนิดแต่ดูเธอเฉยเฉยเมย
A gift.
โค้ชไม่ต้องสโมกตรงเนี้ยเฮียสโมกทำไมวะสโมกจากเฮีย
Enemy spotted A.
ฮะมันเห็นกูไอ้เฮีย
Enemy spotted A.
เฮียเออเฮียโคบไม่ยิง
Do better.
มุมสูงเลยยิ่งสูงยิ่งดี
ในการปลุกแล้วในการปลุกแล้ว
โอ้เอ็มเลิกงานแล้วเอ็มเมอร์ แล้วมึงจะมองให้กับกูทำไมล่ะบักโคบนะ ระแวงเงี้ยเหรอ
เฮ้ยมันไม่ดันเร็วไอ้เฮียมันนิ่งจัดอะ
มันหลับแล้วปะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเค
30 seconds
นี่ไง
มันยังตื่นอยู่
left. One enemy remaining.
Pardon, monsieur.
Enemy spotted A.
10 seconds left.
เซฟเหรอ
You know what we should do? I'll tell you.
มันพลัง
We should win.
ลับตา
เฮ้ยมีใครมากดถูกใจเนี่ยคนในดิสเราวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอาไว้ดังในหมู่กันเองเว้ยไม่ต้องดังให้ใครไม่ต้องดังให้ใครเยอะ ดังในหมู่กันเองนี่แหละ
มันมีตังค์เอ้ยมันมีตังค์ไม่ครบทุกคนเนอะ
อุ้ยไอ้เชี่ยนั่นก็รวยอยู่แล้ว7,000น่ะ
ไปหา
สองบอกอ่ะ
ตังค์ก่อนเนี่ย
That works. Scanning ahead.
Get out of my way!
โอ้
หืม80
โอ้หมดแล้วไอ้เหี้ย
Still in sight.
Teleport's ready.
ไปโดนเอา
ยังคงมันปิดหลังใช่ไหม
แชมเบอร์ก็โลกันเม็ดเดียวเม็ดเดียว ไม่เม็ดเดียวแล้วอันนี้2 เม็ด
โอ้โหไม่เดียว โอ้โหกู เดินกลับว่ะ โอ้โหครบเสียงหลุดเฮีย
One enemy remaining.
<laughs> จะใส่ทำไมวะ
Spike down, attacker spawn.
กูหันหลังโป้งหลังแตกไอ้เหี้ย
Spike spotted.
โอเคครับพี่ผมเห็นแล้วครับ
เอ้ย
สไน
Last player standing.
I would apologize to them, but alas,
ไหนอ่ะ
โยนทิ้งเหรอวะไอ้เหี้ย
เออไอ้ที่นี่มันกูนี่
Reloading.
จบได้นะ นี่
Here. They are so dead.
เออตีโหดโหดแล้วช่วยกูจะตังค์หน่อยเว้ย8,000ไล่เหี้ย มา เดี๋ยวกูต้องลดแล่นในทัวร์นาเมนต์นี่ละ
That's not ready.
มา
Teleport ready. Scanning ahead.
นี่ไงลดแล่นในทัวร์นาเมนต์
That's a good spot.
เอ้ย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 
เอาอีกเอาอีกมา ไม่อยู่แล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ยเงียบแล้ว
Teleport's ready.
เอ้าเชี่ยนี่มาไงอ่ะ โอ้โซวาโล
โอ้ยลืมวางเสา
Spike down A.
นี่มันอยู่นี่
Spike spotted A.
เป็นเดียวเว้ยเดียวเว้ย
โอ้ยหลายอยู่สองคนน่ะ เออ
เกือบ
ไม่ทีมกูมาดูยิงอย่างงี้วะที่ฝั่งกูให้เมตรให้เมตรให้เมตรเฮีย ทีมกูทำอะไรอย่างงี้วะ แล้วจะชนะด้วยนะประเด็นมันหรือว่าให้เมตรมันไม่ใช่ทางออกวะ
อืม เราต้องให้กำลังใจ
โอเคเก่งมากครับ
That's not ready.
นี่มันมาบีเกรดเลยกูคนเตะ
A gift.
โอ้ กูยืนเลยกูจะไล่มัน
That's not ready. You want to play? Let's play.
เพื่อนกูจะได้เอ็ด เอาละครับ
มาแล้วตัวหนึ่ง
เอาไว้ศพแรกผ่านไป
สองแล้วสองแล้ว
ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
สามแล้วสามแล้ว
มันอยู่ใกล้กันเกิน
สี่แล้วสี่แล้ว
มันยากแล้วมันยากแล้ว
ตุกตักตักตุกแล้วเนี่ย ปุงลุงค้างลังค้างหลังค้าง
โดนนั่นน่ะเหี้ย
One enemy remaining.
เอา
อันนี้ออกไอ้เหี้ย
Spike down B.
บัลเลตบัลเลต
เอ้ามันอยู่นิ่งอะเอลเคจริงเว้ย
กดอันติยืนนี่ไงเขาเรียก ว่าข่ม
Defenders win.
ออร่าออร่า
ไอ้พ่อ
โอ้เฮ้ย
เออมาเจอกันไหม
โอ้
เอาบวก31ว่ะ
ฮะบวกเยอะจังอ่ะ
ยิบอีก
ออนแรงโกเหี้ย
13เต็ม
<laughs>
ปังเนี่ยเอ้ยเหี้ยกูกับโคบนี่ไม่ได้ยิงกันเลยในเกมนี้สุฆ่าศูนย์ตายศูนย์ เขาเรียกว่าคู่หูทางธุรกิจไง
ValoDay1 ตลก6ฉาก
กูว่ามันเจอกูนี่หว่าไอ้เหี้ยกูฆ่ามันไปแปดอ่ะ
โอ้กู0-0นะ
เออ อันนี้มันปรับไหมเนี่ยภาพไม่แย่นะ
หรอกูว่ามันไม่ชัดเว้ย เดี๋ยวกูเข้าไปในเกมให้ดูคือในหน้าล็อบบี้เราจะไม่ค่อยเห็นมากแต่ว่าในเกมมันไม่ค่อยชัดหรือว่าเน็ตกูกากเลยดูได้แค่นี้วะ อ๋อโอเค
มึงปรับ bitrate เท่าไหร่
bitrate ปรับตรงไหนวะ
ตั้งค่า
เออกูให้มึงดูก่อนดีกว่าก่อนมึงไป
My ultimate's ready.
ตรงไหนวะ
ตั้งค่า
ตั้งค่าคือตรงเนี้ย setting
เออแล้วก
ต้องเป็นวิดีโอปะ
็
หรือว่าเป็น
ไม่ ไม่
สตรีมมิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ stream
นะฮะไม่ใช่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยไม่ใช่ดิ general general general
General ไหนวะ
เอ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละมั้งเขาบอกว่า
Advanced เหรอ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน เออใช่ใช่ใช่ ไม่นี่ถ้ามึงอยากปรับไปเรื่องมึงต้องปรับไอ้นี่ด้วยตั้งค่าไอ้นี่ด้วยมันยังไม่ปรับเลย
อันไหนเข้าข้างไหนเนี่ยเหรอ
เลื่อนขึ้นมาบนปรับข้างบนเป็นอันนั้น advance อ่ะ เฮ้ย high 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 high
ไฮ กดปุ๊บคอมระเบิดบึ้ม
แล้วมัน อันนี้มึงลงตีไหมยังไม่ลงเหรอ
<laughs> ยังต้องลงก่อนไหมจะลงก่อน